สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Wuthering Waves ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมา Preview Calcharo มาดูกันครับว่าตัวละครนี้มี base status อะไรที่จะต้องหา รวมไปถึงการ Pick up Echo อาวุธ แล้วก็ตัวละครที่จะเอามา combo หรือว่าจัดทีมร่วมกันได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลย ทุกคนผม MARK BREAKER เองนะ สงสัยจังเวลาที่เพื่อนๆเล่นเกม Wuthering Waves และอยากจะเติม Lunite บัตรรายเดือนหรือ Battle Pass เติมที่ไหนกันครับ ถ้ายังไม่มีร้านประจำ ผมแนะนำเป็น Elastic Shop ร้านที่ลดค่าเติมลงได้สูงสุดถึง 40%เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัยไร้การ refund อย่างแน่นอน สนใจใช้บริการได้ทั้ง 2 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือว่า Line @elasticshop มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ โดยสำหรับ Calcharo นั้นเป็นตัวละครในระดับ 5 ดาวที่สามารถเปิดหามาใช้งานได้จากตู้ Gacha ถาวรครับ เป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว ดังนั้นหากใครที่ได้มาตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยจะสามารถผ่านคอนเทนต์ต่างๆ ไปได้ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควร ซึ่งหากใครที่เปิด Gacha แล้วได้ Calcharo มาแล้วเนี่ยเรามาดูในส่วนของ Sub Stat กัน เริ่มต้นกันที่ Priority Sub Stat หรือว่า Stat ที่สำคัญที่สุดสำหรับ Calcharo นะครับ นั่นก็คือค่า Critical Rate แล้วก็ Critical Damage นั่นเอง โดยในส่วนของค่า Critical Rate นั้นก็จะต้องมีอย่างน้อยที่ประมาณ 70%ขึ้นไป Stat ต่อมานะครับที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการหา Base ATK ทั้งแบบหน่วยแล้วก็แบบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Third Priority Sub Stat นั้นก็จะเป็นในส่วนของ Resonance Liberation Damage แล้วก็ Resonance Liberation Energy Regen หรือว่าความสามารถในการที่จะทำให้ Calcharo นั้นชาร์จ Resonance Liberation ได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วน status อื่นๆ เพิ่มเติมที่น่าสนใจสำหรับ Calcharo นะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่า Def Max HP Electro Damage รวมไปถึง Basic Attack แล้วก็ Heavy Attack เนี่ยก็สามารถที่จะหามาใช้งานร่วมกันได้ ทีนี้หลังจากที่เราได้รู้แล้วว่า status ที่สำคัญสำหรับ Calcharo เนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็มาจัด Echo ให้กับ Calcharo ครับ เริ่มต้นกันที่ Base Status นะครับ หากเราทำการจัด Echo โดยอ้างอิงจาก Priority ที่ผมแนะนำมาก่อนหน้านี้ เราก็จะได้ stat คร่าวๆเนี่ยตามในคลิปวิดีโอนี้เลย โดยในส่วนของตัวเลขเนี่ยก็จะโชว์ตั้งแต่ต่ำสุดไปจนถึงสูงสุดขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ Echo เกรดอะไร ต่อมาก็คือ Echo Set ครับ มีอยู่ 2 เซตที่เหมาะสำหรับ Calcharo โดยสำหรับเซตแรกก็คือ Void Thunder โดยหากเราใส่ Echo เป็นจำนวน 2 ตัว และเกิด Effect Set นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม Electro Damage เป็นจำนวน 10%แต่หากใส่เป็นจำนวน 5 ตัวแล้วเกิดเป็น Effect Set เนี่ย เมื่อ Intro Skill ทำงานก็จะช่วย Boost Electro Damage ให้กับ Calcharo ได้สูงถึง 30%ในช่วงระยะเวลา 15 วินาที ส่วนอีกหนึ่งเซตนะครับที่สามารถหยิบมาใช้งานร่วมกันได้ นั่นก็คือ Lingering June โดยหากเราใส่ Echo เป็นจำนวน 2 ตัวเนี่ย ก็จะทำให้เกิด Effect Set ที่จะช่วยเพิ่ม Base ATK เป็นจำนวน 10%แต่หากใส่เป็นจำนวน 5 ตัวแล้วเกิดเป็น Effect Set นะครับ เมื่อเข้าสู่สถานะต่อสู้ ก็จะช่วยเพิ่ม Base ATK เป็นจำนวน 5%ในทุกๆ 1.5 วินาที สามารถที่จะสะสมได้สูงสุดเป็นจำนวน 4 ขั้นด้วยกันครับ อีกทั้งตัว Outro Skill เนี่ยก็ยังรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เป็นจำนวน 60%ด้วยกัน ทีนี้เรามาดูกันครับว่า Echo ที่เหมาะสำหรับ Calcharo นั้นมีตัวอะไรบ้างครับ
We can all go. And we are all in this. We can all go. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes.
จบในส่วนของ Echo ไปกันแล้ว ทีนี้เรามาดูอาวุธที่เหมาะสำหรับ Calcharo กันบ้าง เริ่มต้นกันที่อาวุธชิ้นแรกครับ เป็นอาวุธในระดับ 4 ดาว นั่นก็คือ Autumn Trace โดยสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ มีความสามารถในการเพิ่ม Base ATK แล้วก็ Critical Rate ให้ โดยความสามารถเพิ่มเติมเนี่ยก็คือจะช่วยเพิ่ม Base ATK เป็นจำนวน 4% ไปจนถึง 12.8% เมื่อทำการสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack หรือว่า Heavy Attack สามารถที่จะสะสมได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวนถึง 5 ขั้นด้วยกันครับ ตัว buff เนี่ยจะคงอยู่ในช่วงระยะเวลา 7 วินาที แต่ต่อให้ Calcharo เนี่ยจะมีความเร็วในการโจมตีมากแค่ไหน สุดท้ายนะครับเราจะสามารถเก็บ stack ได้เป็นจำนวน stack ละ 1 วินาทีเท่านั้น อาวุธชิ้นต่อมาที่สามารถหยิบมาใช้งานได้ หากไม่สามารถที่จะหา Autumn Trace มาใช้งานได้นะครับ นั่นก็คือ Helios Quiver โดยสำหรับความสามารถเนี่ยก็คือจะช่วยเพิ่ม Base ATK ทั้งแบบหน่วยแล้วก็แบบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ภายในช่วงระยะเวลา 12 วินาที หลังจากที่ใช้ Resonance Skill ไปแล้ว ก็จะทำการเพิ่ม ATK ให้เป็นจำนวน 3% ด้วยกันในทุกๆ 2 วินาที สามารถสะสมได้สูงสุดเป็นจำนวน 4 stack ครับ แต่ถ้าครบแล้ว buff เนี่ยจะคงอยู่ 1 วินาที และทำการ reset stack ทั้งหมดเนี่ยออกไป ส่วนอาวุธชิ้นสุดท้ายที่สามารถหยิบมาใช้งานได้ นั่นก็คืออาวุธเฉพาะของ Jiyan อย่าง Verdant Summit โดยความสามารถนะครับก็คือจะช่วยเพิ่ม Base ATK Critical Damage แล้วก็ทำให้ Resonance Damage ทั้งหมดเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนอย่างละ 12% ด้วยกัน นอกจากนี้นะครับหลังจากที่ใช้ Resonance Liberation หรือว่า Effect ของ Intro Skill ทำงาน ก็จะทำให้การสร้างความเสียหายด้วย Heavy Attack เนี่ยรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 24% สามารถสะสมได้สูงสุด 2 stack ครับ และตัว buff ก็จะคงอยู่ในช่วงระยะเวลา 14 วินาทีด้วยกัน แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ นั่นก็คือส่วนของการจัดทีม โดยในช่วงที่เกมเปิดให้บริการจริงแรกๆนั้น อาจจะยังมีตัวละครที่ match กับ Calcharo เนี่ยไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็สามารถที่จะหยิบหรือว่า pick up มาใช้งานก่อนได้ โดยสำหรับทีมแรกนะครับ ตัว Sub DPS เนี่ยสามารถที่จะ pick up มาได้เป็นจำนวน 2 ตัวด้วยกัน อาจจะเลือกเป็น Modify หรือว่าซานหัวก็ได้ โดยหากใครที่เลือกเป็นมอร์เดฟีเนี่ยตัว Outro Skill ก็จะทำให้ Heavy Attack ของ Calcharo นั้นรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนหากใครที่เลือกเป็นซานหัวตัว Outro Skill เนี่ยก็จะช่วยทำให้ Basic Attack ของ Calcharo เนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับทั้ง 2 ตัวละครนี้ยังมีความสามารถในการที่จะทำให้ Base ATK ของ Calcharo เนี่ยเพิ่มได้มากยิ่งขึ้น หากทำการอัพ Resonance Chain ไปได้จนถึงขั้น 6 ทีนี้ในส่วนของ Support เนี่ยผมเลือกเป็นเวอร์ลีน่าครับ เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต แถมตัว Outro Skill เนี่ยยังทำให้ทุกการสร้างความเสียหายของ Calcharo นั้นรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และก็ยังสามารถที่จะแนบ Spectro Damage ติดไปให้ได้อีกด้วย ซึ่งในช่วงต้นเกมนี้ที่ผมแนะนำเป็นเวอร์ลีน่าเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเป็น Support ที่มีลักษณะการเล่นที่ค่อนข้างง่ายครับ จึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้การ combo skill จาก Calcharo แล้วก็ตัว Sub DPS เนี่ยได้อย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าจะสามารถใช้งาน Support ได้อย่างมีประสิทธิภาพไหม ต่อมาเรามาดูทีมที่ 2 กันบ้างครับ โดยผมจะทำการเปลี่ยนตัว Sub Damage ใหม่เป็นหยวนวูก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัว Sub DPS ที่สามารถ boost damage ให้กับตัว Calcharo ได้แบบตรงๆ แล้วก็ไม่ได้มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะครับจึงไม่สามารถที่จะเอามาใช้เป็นตัว Support เนี่ยได้อย่างเต็มที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมีความสามารถหลายอย่างที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเพิ่มความเสียหายด้วย Electro Damage ทำให้ตัว Calcharo เนี่ยเข้าสู่สถานะ Lightning Infuse และหากเรานะครับสามารถที่จะอัปเกรด Resonance Chain ไปได้จนถึงขั้น 6 เนี่ยก็จะมีความสามารถในการเพิ่มโล่ให้กับ Calcharo เป็นจำนวนมาก ส่วนข้อดีอีกอย่างของการจัดทีมแบบนี้นะครับก็คือหยวนวูนั้นก็เป็นตัวละครประเภท Electro Damage ครับจึงทำให้ง่ายต่อการฟาร์มหาวัตถุดิบมาใช้อัพตัวละครนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของทีมที่ 3 กันบ้างครับ เป็นทีมที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังจัดไม่ได้ แต่ว่าใน 1 เดือนข้างหน้าหลังจากที่ตัวเกมเปิดให้เล่นจริงแล้วเนี่ยสามารถที่จะจัดมาใช้งานได้อย่างแน่นอน นั่นก็คือทีมที่เราจะเอา Yinlin เนี่ยมาเป็นตัว sub damage ครับ เป็นตัวละครที่น่าจะ match กับ Calcharo เนี่ยมากที่สุดแล้ว เพราะนอกจากจะมีความสามารถในการเพิ่ม Electro Damage ก็ยังทำให้ Resonance Liberation เนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ซึ่งทั้งสองส่วนนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นส่วนที่สำคัญมากๆกับ Calcharo นอกจากนี้นะครับหากใครที่มีงบเยอะขึ้นมาหน่อย และสามารถที่จะอัปเกรด Resonance Chain ของ Yinlin ไปได้จนถึงขั้น 4 ก็ยังมีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม Base ATK ให้กับทั้งทีมได้อีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว Sub DPS TS ของจริงเลยละครับ ส่วนหยวนวูเนี่ยถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะจัดให้เป็นตัว Sub DPS แต่เมื่อ Yinlin เนี่ยอัปเดตเข้ามาแล้ว เราก็สามารถที่จะสวิชมาเป็นตัว Support ได้ อย่างที่บอกไปครับว่าหยวนวูเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายด้วย Electro Damage เพิ่มเติม หากเราทำการกาง Thunder Wave ไว้ในพื้นที่ที่กำหนด ก็จะสามารถสร้างความเสียหายด้วย Electro Damage ได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีความสามารถในการสร้างโล่ให้กับทีมได้อีกด้วย แต่ว่าก็จะต้องทำการอัปเกรด Resonance Chain ไปที่ขั้น 6 ทีมนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต แต่ผมเชื่อว่า 1 เดือนหลังจากที่ Yinlin อัปเดตเข้ามาแล้ว ผู้เล่นเนี่ยน่าจะมีพัฒนาการในเรื่องของการ parry แล้วก็ dodge ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น บางทีตัวละครประเภท support ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตนั้น อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นอีกต่อไปก็เป็นได้ แต่ก็นั่นแหละครับ หากใครที่ยังรู้สึกว่าฉันยังต้องการตัวละครที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตอยู่ จริงๆ สามารถที่จะเปลี่ยนหยวนวูมาเป็นเจี้ยนซินได้นะครับ ตัวละครนี้นอกจากจะช่วยมอบโล่ แล้วก็เพิ่ม damage Resonance Liberation ให้กับตัว Calcharo แล้ว ก็ยังทำให้ภาพรวมทีมในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเนี่ยดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ซึ่งหากใครนะครับที่เล่น Calcharo อยู่ในตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าหลังจากที่เราทำการกดใช้ Resonance Liberation นะครับจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูหลายเป้าหมาย แต่ว่ามันไม่ได้สามารถที่จะรวบศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเข้ามา เพื่อสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเหล่านั้นเนี่ยได้พร้อมๆกันเหมือนกันกับ Jiyan นะครับการที่มีเจี้ยนซินเข้ามาเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของตรงนี้ได้นั่นเองแหละครับ และนี่ก็คือ Preview ของ Calcharo ครับ ย้ำอีกครั้งว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เป็น Full Guide หรือว่า Full Review ตัวละครนี้แต่อย่างใด อีกทั้งข้อมูลที่ผมนำมาเสนอเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ซึ่งหากใครนะครับที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ